พุทธังพหุชนานัง เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิเมตตานัง เอหิลาภัง กายกัมมัง ธนังลาภัง ชมภูมีเป มนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส จิตตะจิตตัง สหชังเอหิ
สวัสดีครับทุกท่านผมอาจารย์เต๋อนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดกัลยานะครับซึ่งเป็นวัดที่ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายโดยเฉพาะเลยวัดนี้นะครับมี ทริคเยอะมากนะครับสำหรับวัดนี้เป็นวัดที่มีรูปทรงลักษณะคล้ายเรือสำเภาและการจัดวัดหรือรูปทรงของวัดหรือตำแหน่งของวัดเนี่ยมีการจัดรูปทรงคล้ายๆการเดินเรือสำเภานะครับตำแหน่งของวัดก็อยู่ในตำแหน่งของธุรกิจกิจการห้างร้านนะครับทิศทางของวัดก็เป็นทิศทางที่พูดถึงการค้าขายหรือกำไรตรงข้ามของวัดเนี่ยก็ยังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งพูดถึงการค้าขายอีกด้วยนะครับ และท่านี้พอขึ้นมาปุ๊บก็จะมาเจอศาลาใหญ่และก็จะมาเจอทางเชื่อมไปขึ้นพระอุโบสถด้านในซึ่งมีหลวงพ่อซัมปกงหรือหลวงพ่อโตองค์ใหญ่อยู่ด้านในนั่นเองเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่า สถาปัตยกรรมที่นี่ ทำไมถึงขอเกี่ยวเรื่องการค้าขายครับหนึ่งเลยคือหันหน้าออกแม่น้ำถูกไหมในส่วนนี้มันจะพูดถึงการค้าขายหรือผลกำไรทั้งหมดนะครับโดยที่มีท่าเรือหรือมีท่าน้ำรอรับเสร็จใช่ไหมฮะเขาก็แสดงให้เห็นว่าอ๋อเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางเดินเรือนั่นแหละซึ่งมีเรือลำใหญ่ก็คือเป็นเรือตรงฝั่งพระอุโบสถเห็นไหมเป็นเรือลำใหญ่อยู่ด้านบนซ้ายขวาก็เป็นเรือขนาบข้างด้านหน้าก็มีเรืออีกลำหนึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าเรืออีกลำหนึ่งเป็นลักษณะรูปทรงของการเดินเรือทั้งหมดซึ่งเป็นเรือสำเภาพอมันเป็นเรือแบบนี้เสร็จทรัพย์สมบัติต่างๆจะอยู่ในเรือลำใหญ่ซึ่งในเรือลำใหญ่เขาก็เลยสร้างพระพุทธรูปหรือเป็นพระประธานองค์ใหญ่ครับพระอุโบสถมากผมถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่มาก ในกรุงเทพมหานครนะครับและสวยงามมากตรงนั้นเราจะเรียกถึงว่าเงินทองนั่นเองลักษณะที่มีรูปทรง โค้งรูปทรงคลื่นจะเป็นลักษณะที่พูดถึงรูปทรงการค้าขายหรือผลกำไรวัดนี้ แสดงให้เห็นทุกอย่างครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกระแสน้ำกระแสเดินเรือเข้าไปใช่ไหมก็แปลว่ากิจการงานต่างๆที่คุณทำมาเนี่ยก็จะดักด้วยเรือเรือคู่นี้เห็นไหมจะมีลักษณะรูปทรงที่เป็นรูปเหมือนรูปเรือเลยตั้งแต่แรกแปลว่าคุณก็จะได้กำไรจากกิจการงานแต่แรก แต่ไม่ใช่ครับ การขอพรที่นี่ก็คือเขาให้เข้าไปขอข้างใน ซึ่งข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะมีประตูฟ้าดินที่ผ่านเข้าไปขึ้นสวรรค์ เพื่อให้คุณแบบเหมือนเป็นประตูเงินประตูทองที่ทำให้คุณเนี่ยได้เงินได้ทองเข้ามาจากการค้าขายนั่นเอง คนที่แบบอยากจะขายของอยากจะเปิดธุรกิจออนไลน์ อยากจะทำธุรกิจออนไลน์ หรือแม้แต่มีหน้าร้านมาไหว้ซัมปอกงครับ หรือมาไหว้ที่วัดกัลยานะครับ สำหรับท่านใดที่มาวัดกัลยาแล้วนะครับ เช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนหน้าวัดเสร็จเข้ามาตำแหน่งนี้นะครับ จุดธูปจุดเทียนนะครับในทุกๆตำแหน่ง แล้วมาขอพรต่อหน้าฟ้าดินตรงนี้ในลานตรงนี้นะครับ เพื่อขอเข้าประตูสวรรค์ไป จะได้ไปทำการไหว้หลวงพ่อโตในพระอุโบสถด้านใน เพื่อขอให้ธุรกิจกิจการของเรา หรือการค้าขายของเรา เจริญรุ่งเรืองหรือได้กำไรมากๆนั่นเองนะครับ ไปข้างในครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เป็น พระพุทธรูปที่ผมนับถือมาก คือที่วัดกัลยานะครับ สัมปอกง องค์ใหญ่มาก ดินแดนสวรรค์ที่เป็นดินแดนของทรัพย์สมบัติต่างๆ จะมาอยู่ในพระอุโบสถที่วัดกัลยานี้ ผมจะแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้กำไรอยากจะค้าขายได้เงินได้ทองนะครับ หีบใบนี้เปรียบเสมือนเป็นหีบของมหาเศรษฐีหรืออภิมหาเศรษฐีนะครับ ก็ให้ท่านอธิษฐานนำเงินนำทองหรือปัจจุปัจจัยของท่านนะครับ อธิษฐานขอให้ค้าขายได้กำไรเงินทอง แล้วก็เอามาหยอดในตู้หีบสมบัติของมหาเศรษฐีใบนี้ กลับบ้านไปท่านจะค้าขายแล้วได้ผลกำไรดังมหาเศรษฐีแน่นอนครับ ผมรับประกัน สำหรับท่านใดนะครับที่ค้าขายทำธุรกิจอยู่ทำกิจการอยู่มีหน้าร้านอยู่นะครับแล้วอยากให้ธุรกิจของท่านค้าขายแล้วมีลูกค้าเยอะๆมีเงินเยอะๆมีเงินทองเข้ามาเยอะๆนะครับอย่าลืมมาไหว้กันได้ที่วัดกัลยาแห่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลองมาดูซิว่า อี พี หน้าโหรพาเที่ยวจะพาทุกท่านไปไหว้ที่วัดไหนติดตามกันไว้นะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ออกไปให้กับเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปไหว้พระอย่างแน่นอนวันนี้ไปก่อนครับ <laughs> ขออีกที เดี๋ยวขออีกทีเอา สาม สี่